มันดูขลังๆยังไงไม่รู้นะ อันเนี้ย <gasps> อีดอกทองไหมอะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมนะคะวันนี้ boonta travel นะคะจะพาทุกคนมาเที่ยวแถวเมืองคิมโพนะคะ ฮัมซังกงวอนนั่นเองนะคะมาชมเรือนะคะเรือรบสมัยก่อนนะคะเรือลาดตระเวนแล้วก็ใช้รบเมื่อสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะคะและนี่ก็จะมีพวกรถถังเครื่องบินคือทุกสิ่งอย่างที่อยู่ณตรงนี้เป็น เป็นเป็นเรือเป็น รถถังที่เคยใช้ในสงครามโลกครั้งที่สองจริงๆนะคะแล้วก็ปลดประจำการเอามาตั้งในเมืองคิมโพนะคะให้พวกเราได้มาสัมผัสได้ไปดูความขลังกันนะคะคุณผู้ชมโอ้ยขอบอกเลยนะคะว่าข้างในอลังการงานสร้างแล้วก็เป็นอะไรที่แบบว่าเลิศมากนะคะพอเข้าไปนะคะขนลุกพูดได้คำเดียวว่าขนลุกนะคะส่วนค่าตั๋วนะคะก็ถูกมากนะคะคนละ สามพัน วอนนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นคนที่อาศัยอยู่ในเมืองคิมโพนะคะก็จะได้สิทธิพิเศษนะคะ หนึ่งพัน กว่าวอนเท่านั้นเอง หนึ่งพันห้าร้อยวอนใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะคะก็ สถานที่แห่งนี้นะคะก็จะอยู่ติดกับแม่น้ำโอ้โหเลิศมากนะคะเมืองคิมโพแห่งนี้นะคะที่จังหวัดคยองกิโดนะคะหรือถ้าเรียกง่ายๆจังหวัดคยองกิโดอำเภอคิมโพนะคะแต่ตำบลไม่แน่ใจนะคะ <laughs> ยังไงก็ลองไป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 ชมกันดูเนี่ยซีนนี้ทุกคนแบบว่าตกใจจริงๆนะคะเพราะว่ามันมีเสียงให้เราเราแบบได้ระทึกด้วยนะคะในนี้นะคะอยากให้ทุกคนได้ลองไปสัมผัสนะคะพอเข้าไปแล้วก็อืม มันมันรู้สึกได้ถึงพลังพลังงานบางอย่างนะ มันมันขลังนะทุกคน <laughs> รู้สึกแปลกๆรู้สึก รู้สึกขลังๆเออบอกไม่ถูกขนลุกนะคะเนี่ยเขาก็จะมีเอ่อให้ให้เราให้ประวัติมีประวัติให้เราได้เรียนรู้นะคะอยากจะรู้เรื่องอะไรแล้วก็คลิกไปนะปุ่มปุ่มนั้นนะจุดๆนั้นนะคะแล้วถ้าอ่ะอันนี้ก็ผ่านไปนะเพราะฟังรู้เรื่อง <laughs> แล้วก็กดดูเล่นๆนะก็จะมีหลายมุมให้เราได้ไปสัมผัสได้ไปลองถ่ายรูปเล่นกันดูเนี่ยฮะก็เป็นอีกที่หนึ่งนะคะสำหรับ การแนะนำการท่องเที่ยวสำหรับวันนี้นะคะก็เดี๋ยวจะให้ในคลิปเล่าเรื่องไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่าการบรรยายในครั้งนี้นะคะมันไปหาคำบรรยายที่เป็นภาษาไทยไม่ได้นะคะแล้วก็ด้วยความรู้น้อยนิดของดิฉันที่มีอยู่นั้นนะฮะก็ไม่สามารถจะบรรยายได้ดีสักเท่าไหร่ในการอุ๊ยผู้ชายผู้ชายอ๋อหลบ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 ผู้ชายแป๊บนึงอ่าไปต่อนะคะคือวันที่บุญตาไปนะคะ นักท่องเที่ยวไม่มีเลยมีอยู่สองคนนะคะสองสามคนเท่านั้นนะคะก็เอาจริงๆนะคะทุกคลิปเลยบุญตาจะชอบพูดคำว่า ข้อดีของไวรัส ใครจะด่าก็ด่านะคะแต่ว่าสำหรับตัวบุญตาเองบุญตารู้สึกว่าเฮ้ยมันทำให้เราได้ท่องเที่ยวหลายๆที่ด้วยความรู้สึก วี ไอ พี นะคะซาดามอบโซ <laughs> ไม่มีคนนะคะเออเราก็รู้สึกว่าเออฉันอะ วี ไอ พี ฉันคือแขก วี ไอ พี นะคะเนี่ยทุกคนดูสิพอเข้าไปนะคะพอเข้าไปแล้วเราจะรู้สึกรู้สึก บอกไม่ถูกอะค่ะ มันรู้สึกขลังๆนะคะ ตรงนี้เขาก็จะจัดเป็นเหมือนเป็น ให้เราได้เล่นอ่ะตรงนี้เนี่ยเนี่ยก็ไปซนนิดนึงนะไปซนตรงโน้นตรงนี้ตรงนั้นอ่ะเดี๋ยวจะให้คลิปมันบรรยายแล้วกันนะคะเนาะ ข้างล่างเนี่ยจะดูเป็นอะไรที่แบบว่า modern modern ใช่ไหมคะมีอะไรให้เราได้เล่นแบบเออเพลินๆแต่ข้างบนเนี่ยจะเป็นอะไรที่แบบว่า ขลังมากคุณผู้ชมนะไปดูกันค่ะ
สวยมากนะคะที่นี่ ใหญ่มากนะจ๊ะ โอ้ เรือที่ใช้รบในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะคะ ว้าเทพะ เทพะ ไปค่ะ ขึ้นไปดูค่ะ ขึ้น อันนี้ก็จะเป็น น่าจะเป็นโรงอาหาร น่าจะเป็นโรงอาหาร ขึ้นมาข้างบนแล้วนะคะ อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอน ห้องนอนทหารสมัยก่อนนะคะ ว้าว ห้องนอนทหารสมัยก่อน ว้าวมันขลังๆยังไงไม่รู้ทุกคน ว้าวรู้สึกขลังๆรู้สึกขลังเพราะมันใช้รบ เขาใช้จริงๆในสมัยสงครามโลก ครั้งที่สอง ทางไหนดี ชุลีบคุมชิอืมคือห้องน้ำนะคะ เป็นไงล่ะฉันเคยฉันมาดูอุ้ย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 ฉันมาดูห้องน้ำของ เรือที่ใช้รบในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองของประเทศเกาหลีใต้นะคะ อันนี้คืออะไร อันนี้เป็นห้องห้องนอนอีกนะคะ ห้อง ทำอาหารใน ในเรือนี้นะคะ เห็นไหมคะข้างในก็จะมีการอุ้มหมอฉันใส่เสื้อตัวนี้ฉันดูอ้วนมากแม่ เดินออกมาข้างนอกอีกแล้วนะ โอ้ยมันขลังมากเลยนะทุกคน มาดูข้างในแล้วมันรู้สึก มันรู้สึกได้ถึงพลังงานบางอย่างที่มันขลังๆอะค่ะ ว้าวเจ๋งมาก เดี๋ยวค่อยขึ้นข้างบนเนาะดูตรงนี้ก่อน อืม เดี๋ยวเราค่อยถ่ายรูปนะคะ เดี๋ยวเราค่อยถ่ายรูป อันนี้คือมาดูอีกชั้นนะชั้นบน <gasps> ห้องกัปตันห้องขับเรือ อุ้ยเย็ดแค่ <laughs> ว้าว โอ้ยมันดูขลังๆอ่ะทุกคนทุกสิ่งอย่างมันคือผ่านการใช้งานจริงๆเมื่อสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะ หุย ขนลุกอ่ะเอาจริง ขนลุกขนลุกอยู่บนเรืออยู่นะคะแต่ว่ามาเจอป้ายสะดุดเพราะว่าอยากจะรู้ว่าแต่ละภูเขาอ่ะมันชื่ออะไรบ้างนะคะตรงนี้ก็จะมีบอกนะคะว่าเขาที่เรามองเห็นอยู่นี้มันชื่อภูเขาอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวจะชวนน้องไปปีนนะ วันนี้เอาจริงคิดถึงน้องอยากพาน้องมาด้วยแต่ว่า ตอนแรกเหมือนฝนจะตกก็เลยไม่ได้ชวนน้องนะคะ ขึ้นไปดูชั้นสามกัน อู้ ขลัง รู้สึกขลังๆนะตอนนี้นักท่องเที่ยวมีแค่นิดเดียวเองเพราะว่า มันไม่ใช่วัน หยุด
실시간 지휘 통제와 군함의 동작 감시 체계 구축을 통한 적과 강화사의 여전 대응 및 정보 복구 임무를 수행하며
มันไม่ใช่วันหยุดแล้วก็ มันรู้สึกขลังๆนะทุกคน
첨단 정보통신 기술의 군사적 활용 주도하는 군함의 핵심 전투체계의 눈과 귀로 비유할 수 있습니다.
เชิง คือ ห้ามเข้านะ
전투의 발상도
ข้างบนขึ้นได้ไหม ขึ้นได้ไหม อู้ อืม มันคือ มันคืออะไร ว้าว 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 ว้าวว้าวว้าว ว้าว นั่งได้ไหมเนี่ย
현재 방문하신 장소는 함교의 머리라고 할 수 있는 함교입니다.
ขนลุกอ่ะ
함교는 함정의 상갑판에 있는 선로나 갑판실 위로 한층 높게 위치한 구조물로 브리지라고도 말하며 이곳은 함장이 지휘하는 장소로 항해선교라고도 합니다.
ขนลุกอ่ะทุกคน
오늘날의
ที่เรามาอยู่ตรงข้างหน้าเรือที่แบบว่าเคยใช้ในการ รบสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง มันขนลุกมากนะทุกคนเอาจริง feel มันแบบขลังๆไงไม่รู้อะความรู้สึกอะเออแต่ละอย่างอะเออ งั้นเราจะมาทักทาย หนุ่มๆที่เขานั่งกันอยู่ตรงนี้นะคะ ดูเหมือนเขาจะคุยอะไรกันสักอย่างแหละเราไปดูก่อนว่าเขาคุยอะไรกันนะคะ <laughs> อุ้ยสวยมาก ใหญ่มากนะคะเรือลำนี้เป็นเรือที่ใช้รบในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองจริงๆค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมหวังว่าทริปนี้จะถูกอกถูกใจคุณผู้ชมหลายๆท่านนะคะก็ที่นี่นะคะเป็นเขาเรียกถ้าถ้าบ้านเราก็น่าจะเรียกสะพานปลาอ๋อจะมีตลาดของสดด้วยนะคะแต่ว่าวันนั้นบุญตาไปปีนเขามาด้วยนะคะก่อนที่จะมาที่นี่ก็เลยเหมือนเวลาไม่ได้นะคะก็เลยไม่ได้เดินไปตรงตลาดนะคะแต่ว่าแวะมากินกุ้งแป๊บหนึ่งนะคะเนี่ยค่ะคุณผู้ชมจริงๆแล้วอ่ะตั้งใจว่าจะเดินวนกลับไปถ่ายภาพนิ่งแต่ว่าเราเดินวนออกมาเลยเขาขี้เกียจเข้าไปใหม่นะคะก็เลยอ่ะออกมาเลยก็ได้ภาพนิ่งเท่าเท่าที่เห็นเนี่ยนะคะ <laughs> โมเดลก็ถึงเด้ โอ้ยบ้าบอคอแตกนะคะอ่ะใครนะคะที่กำลังรู้สึกว่าเฮ้ยอยากไปแล้วแหละเจ๊บุญตามันอยู่ที่ไหนคะคุณบุญตาคะที่นี่คือที่ไหนที่ไหนคือที่นี่นะคะที่นี่คือพยองกิโดคิมโพชินั่นเองนะคะแทกุยอนแทมยอง ฮังอิโรอิลอิลกงเอซัมยุกนะคะเดี๋ยวจะใส่ที่อยู่ไว้ให้อีกอีกครั้งหนึ่งนะคะก็ที่นี่นะคะก็จะอยู่ใกล้กับโซลนะคะแล้วก็อยู่ใกล้กับอินชอนด้วยนะคะเป็นเอ่อเป็นเมืองที่ติดคืออยู่ใกล้ทั้งโซลแล้วก็อยู่ใกล้ทั้งอินชอนนะคะใครที่อยู่ใกล้ๆแถวๆนั้นก็ลองไปเที่ยวไปชมกันดูนะคะแล้วก็หรือจะไปหาซื้ออาหารทะเลก็ไปที่นี่ได้นะคะก็ลองเอ่อพาเพื่อนพาครอบครัวนะคะหรือจะไปคนเดียวก็ได้แต่ถ้าแนะนำนะคะถ้าจะไปคนเดียวเพื่อไปมองหาหนุ่มๆแถวๆนี้ก็อย่าไปนะคะไม่มีนะคะ <laughs> มีแต่ธรรมชาติที่สวยงามให้คุณได้สัมผัสเท่านั้นแหละค่ะเออเพราะว่ามันก็เนาะเป็นช่วงบุญตาไปไม่ใช่วันหยุดด้วยนะคะไปวันธรรมดานะคะ คือเมื่อวานนั่นเองนะคะก็เนี่ยเลยค่ะก็เอาภาพบรรยากาศเอ่อเป็นภาพนิ่งมาฝากนะคะแม่พลาดไปเป็นไปถ่ายภาพแนวตั้งได้ยังไงนะคะเนี่ยค่ะก็จะเป็นอีกอีกอีกมุมหนึ่งที่โอ้ยค่อนข้างสวยนะคะแต่วันที่ไปก็แดดค่อนข้างแรงเหมือนกันนะคะก็ขอบคุณมากมายนะคะสำหรับการเข้ามารับชมขอบคุณสำหรับการกดไลค์เนี่ยเนี่ยผู้ชายแย่งกันโอ้ยเครียดอะไปไหนก็มีแต่ผู้ชายแย่งนะคะเครียด <laughs> เนี่ยค่ะก็จะเป็นมุมมีมุมให้เราได้ถ่ายรูปเล่นๆนะคะค่อนข้างเยอะนะคะก็ลองไปกันดูนะคะขอบคุณอีกครั้งนะคะสำหรับการรับชมนะคะขอบคุณสำหรับการกดติดตามขอบคุณสำหรับการกดไลค์ให้ด้วยนะคะขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะเหมือนที่บอกไปนะคะว่า I am not professional นะคะเอ่อ just เอ่อทำเอาไว้ดูเอ่อ time I'm old นะคะ <laughs> เอาไว้ดูตอนแก่นะคะว่าเออเนี่ยสมัยก่อนนะฉันไปตรงนี้มาแกฉันเที่ยวเก่งอะไรประมาณนี้นะคะก็หวังว่าเอ่อจะจะจะเขาเรียกอะไรนะจะเป็นเอ่ออีกหนึ่งแรงบันดาลใจสำหรับคนที่อยู่ที่เกาหลีแม่บ้านเกาหลีที่แบบว่าเออวันๆฉันจะทำอะไรดีเนาะอยากทำงานสามีไม่ให้ทำนี่ค่ะไปตามรอยเจ้บุญตาได้เลยนะคะนี่แตงโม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  โอ๊ยไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะคะก็มีน้องอยู่คนนะคะไปคอมเมนต์นะคะบอกว่า เข้ามาดูคลิปเอ่อ YouTube ของของเจ้เนี่ยมีความรู้สึกว่าเออเหมือนฟัง <laughs> เหมือนฟังดีเจจัดรายการวิทยุนะคะเออก็นะดีเจเก่านะคะก็จะประมาณนี้นะคะก็จะถนัดในการบรรยายแบบเนี้ยไม่มีสคริปต์นะคะเป็นบรรยายสดๆนะคะ <laughs> เป็นการบรรยายสดๆเอ่อด้วยความเป็นเรานะคะก็ขอบคุณมากมายทุกๆคนที่ชื่นชมชื่นชอบนะคะรักทุกคนนะคะโอ้โหดูสิวานชาวบ้านก็ถ่ายรูปไปทั่วเนี่ยอันนั้น เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ Love you ค่ะทุกคน